สวัสดีครับ พบกับทีมงานอวยฟุตบอลครับผม มีเรื่องราวข่าวสารกีฬาต่างๆ มานำเสนอ เริ่มกันด้วยครับ หลุยส์ ฟานกัล หัวหน้าโค้ชทีมชาติเนเธอร์แลนด์ กล่าวก่อนนำทีมอัศวินสีส้ม พบกับอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบก่อนรองชนะเลิศ ในวันศุกร์ที่ 9 ธันวาคมนี้ โดยบอกว่าลีโอเนล เมสซี่ กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินา อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาเองก็ได้ โดยฟานกัลชี้ว่า ยอมรับว่าเมสซี่คือยอดนักเตะ แต่มองว่าดาวเตะบัลลงดอร์ 7 สมัยมีสิทธิ์จะกลายเป็นจุดอ่อนของทีมได้เช่นกัน โดยเฉพาะยามที่อดีตแชมป์โลกสองสมัยเสียการครองบอล เพราะไม่ได้มีส่วนกับเกมมากนัก ทำให้ทีมของตนมีโอกาสเหมือนกัน พร้อมบอกไม่ได้ว่าจะมีแผนรับมือกับเมสซี่อย่างไร ในการเจอกันครั้งนี้ หลังจากเคยนำทีมแพ้ให้กับอาร์เจนตินาในฟุตบอลมาแล้วหนหนึ่งในปี 2014 รอดูครับ จะเป็นเหมือนที่ฟานกัลบอกหรือเปล่าว่าเมสซี่คือจุดอ่อนของทีม รอลุ้นรอชมรอเชียร์กันครับวันศุกร์นี้